หยด
ไม่ได้ฉันทำไม่ได้
เธอทำได้นะ
ฉันทำไม่ได้
เธอทำได้ไม่เป็นไรให้โอกาสเธอหน่อยอ่ะอีกรอบนะ
ฉันทำไม่ได้
เธอทำได้นะ เธอทำได้
ไม่ได้ ทานแล้วนะฮะหนึ่งสองสาม ฉันทำไม่ได้อะ
โอ้ย เธอทำไม่ได้
ให้กูกินก่อน แต่เดสวัสดีครับขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องของนัทเทพนะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นัทด้วยนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเรามีเดทอีกแล้วซึ่งเดทวันนี้เนี่ยจะบอกว่าไม่ใช่แบบว่าทั่วไปนะเขาคนนี้นะคือหล่อสูงยาวเข่าเข่าไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้คุณเมาอะไรผมครับ
ไม่ได้เมาเลยฮะ
เข่าดีอยู่นะครับผม
เข่าดีไหนไหนดูดิ
ยอได้อยู่นะฮะยอได้อยู่นะฮะ
เฮ้ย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 
สวัสดีครับผมสวัสดีนัทเทพ Channel ทุกคนนะครับผมมาวันนี้อั้นนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพานัทไปเดทนะฮะ
อ่า จริงหรือเปล่าอยากกินอะไรก่อน
อยากกิน อืม
คิดออกแล้วบอกคุณด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวกูกลับไปคิดก่อนเลยอยากกินอาหารญี่ปุ่นได้ไหม
เอ้ย อยากกินอาหารญี่ปุ่นนี่เลยเดี๋ยวนะจะพามาที่ร้านหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่
ยังไงฮะ
shinkanzen sushi นะครับสาขา
อ่ะ
Victory Hub นะฮะอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
โอ้โห มาไม่ไกลเลย
ไม่ไกลเลยแล้วดูนี่คุณจะบอกว่าเป็นร้านแบบเปิดใหม่แต่ว่าเมนูเขาเนี่ยนะฮะหลากหลายมากจริงดูนี่ทั้งหมดนี้เลยเป็นบุฟเฟ่ด้วยสองเก้าเก้าเริ่มต้น
นะคะ แน่นเลย ครับ สองเก้าเก้ากินได้เยอะมาก
ไปไม่เสียเวลาตามมาเลยดีกว่า
ไปเลยครับผม
ไปฮะ
A few moments later.
หิวยังฮะ
โอ้ย หิวมากๆเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะได้กินสักที
อ่ะเริ่มที่อะไรก่อนดี
สลัดละกันสลัดสลัด
จานแรกเนอะเอ้ยน้ำเยอะนะครับโอเคเลย
ยังไงต้องป้อนไหมสลัด
อ่า อยู่มันอยู่เขาดินไหม
เหมือนเหมือนให้อาหารฮิปโปยังไงไม่รู้อะ
<laughs> คำเล็กๆแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมิ
ตะมูตะมิอุยอุย
อื
อืม
ม
เปียขอตะเกียบใหม่เป็นไงบ้างครับนัทคำแรก
เฮ้ย แซลมอนเต็มปากเต็มคำมาก
น้ำซอส
นุ่มน้ำซอสมีความแบบกลมกล่อมแล้วยิ่งพออั้นมาป้อนนะมันได้
สลัด
feel แบบเฮ้ยความหวานของสลัดแล้วความหวานของ <laughs> ของคนมันกลมกล่อมจริงๆมาเอาเอาเอาคำใหญ่ๆเลยไหมฮะแซลมอนปูอัดรวมกัน
นั้นนั้น เออรส อ่ะ ได้ยังไงดี
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะอันหนึ่งสองสาม
นะ อืม
งับอืม
อืม
เป็นไงต่อมรับรสยังไม่ทำงานเลยเดี๋ยวกัน
อืมอืมน้ำอร่อยจริงๆ
ได้ไหมจริงปะจริงปะเวอร์เวอร์เวอร์
จริง
ปลาไหลไหมปลาไหลนี่คุณดูความปลาไหลนะนี่ดูความหนาคุณดูความหนาของเขา
และคุณก็แพนกล้องมาที่ความหนาของคนนี้นะฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
และแล้วคุณก็ดูความหนาของ <laughs>
นะฮะ
ปลาไหลตัวใหญ่มาก
เขาจับยังไง
หั่นหั่นมาชิ้นใหญ่มาก
เขาจับยังไงฮะ
อันนี้คือเขาไปจับตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงตรงแม่น้ำตรงริมฝั่งตรงนี้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้อันนี้คือเขาปลาไหลญี่ปุ่นมาหนึ่งเซียวเท่านั้น
นี่ปลาไหลญี่ปุ่น อ่า เศษหนึ่งส่วนเสียวเศษหนึ่งส่วนเสียวป้อนจะป้อนไงจะป้อนหรือเรากินกันเองได้
เออหนึ่ง กินกันเองได้ดีกว่า
นี่นะครับเราก็จะตักวาซาบินะฮะเราก็จะโปะลงไปบนบริเวณปลาไหลแบบนี้เลยนะฮะแบบแซ่บๆพอนะ อืม อือหือ
สุดยอด
อือหือ
ยังไงฮะ
อือหือปลาไหลอะปลาไหลเขาชิ้นใหญ่มาก
อืม
แล้วคาวไหม
ไม่คาวเลยดีมากรสชาติดีมากเรากินปลาเนี่ยมันจะแบบมีรสคาวนิดๆใช่ไหม
อ่ามันจะมีครับบางบางร้านแบบถ้าเกิดมันไม่สดมันจะคาวแต่อันนี้ก็คือแบบสด
บางร้านใช่ใช่อืม เนื้อดี
เนื้อดี
เนื้อแน่นมากนะครับอร่อยอร่อย
เนื้อแน่นไม่บางลมพัดไม่ปลิว
ไม่ปิว
เนาะบางร้านก็คือลมพัดก็คือยังไงนู่นไปนู่นแล้ว
ยังไง อันนี้เป็นอะไรทูนะต้องบอกก่อน
อันนี้คือ
วากิว
วากิวที่มีฟัวกราอยู่ข้างบน
เออฟัวกราที่ชิ้นใหญ่ที่สุดให้นัดเลย
อันนี้
อ่า
อ่ะคุณดูนะครับมีความเนื้อวากิวแบบจุกๆฉ่ำๆแล้วก็มีฟัวกราแบบหนาๆให้คุณอั้นป้อนดีกว่าเพื่อความแบบสวีวีวี
ฉ่ำๆน่ากินมาก อันนี้อันให้นัดชิมก่อนเลย ได้ครับ สวีวีวี
น้ำลายไหลอ่ะหนึ่งสองสามเอาเป็นทะแยงได้ไหมครับคือไม่ไม่ถนัดแนวแบบ
หนึ่งสอง อ่ะแยง <laughs> เดี๋ยว หนึ่งสองสามอึ๊บ อือหือือ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้คุณนัดโม่ก่อนนะฮะยังไงลึกชาติ
อ ม โอ้โหวากิว
ยังไง
วากิวฉ่ำมาก
แล้วโฟกรา
ฟัวกรามีความแบบตัดรสกันแบบว่าดีมากคุณลองคุณต้องลองป้อนป้อนป้อน
อยากชิมแล้วอ่ะ อย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเดทแรกมันก็หวานกันธรรมดาพอเริ่มเริ่มไปก็คือแบบต่างคนต่างกิน
ใช่ปะหนึ่งสองสามอามเป็นไงดีไหมฮะ
ต้องบอกว่าดีมากคุณผู้ชม
ดีมากใช่ไหม
โฟกรากับวากิวเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากเลย
เออ
กลมกล่อม
เอออะไรหมดไปสองจานอิ่มยัง
นะครับดี ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มอีกเหรออีกอันหนึ่งที่จะบอกว่าพลาดไม่ได้หอยนางรมนั่นเองญี่ปุ่นหอยนางรมญี่ปุ่นเนี่ยดูดูความดูความใหญ่ของหอยนะขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมฮะหอยใหญ่มากเรายังไงดีอะเรายังไงดีอะ
อ่ะเขา เดี๋ยวบีบมะนาวด้วยนะฮะแล้วใส่นี่ไหม
ใส่ทุกอย่างขออนุญาตใส่ทุกอย่างได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ได้ไหมฮะอุ้ยที่รักน้ำกระเด็นน้ำจิ้มซี
ซี
ซีฟู้ดหนึ่ง
จุกจุกก็คือ
ตอนนี้คือน้ำลายไหลโอ้น้ำหอยน้ำหอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ้าปากเลย
เอ้ยเอาเทน้ำออกก่อน
มันเยอะไปเหรอ
เทกลับที่เดิมเหรอ
อ้าปากนะเดี๋ยวฉัน
เอาเอาเข้าแค่หอยใช่ไหมครับหรือต้องเข้าต้องฝาเลยเอาเอาขออนุญาตดูดนะครับ
อ่ะแค่หอยแค่หอย ดูดเลยครับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ
อื
ื
ม
ม
อืม
เป็นไง
อืมฟินมาก
สดไหมนัท
สดมากคืนนี้คือตะกายข้างฝาเลยพูดพูดพูดเลยแล้วคือจะบอกนายให้นะหอยใหญ่มากไม่ใช่แบบว่าหอยตัวเล็กๆแบบว่าร้านทั่วๆไปนะคุณอันนี้คือหอยใหญ่นะ
<laughs> ครับ เออไม่ใช่วิญญาณหอยนะใช่ไหม
คุณลองคุณลองขออนุญาตขออนุญาตทำให้ขออนุญาตทำให้
ได้ได้ อ่ะโอเค
ก็จะมีความเค็มๆหน่อยก็คือน้ำปลาไม่ต้องซีอิ๊วไม่ต้องกินปะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดปะ
<laughs> ก็ โอเค กิน
กินใช่ไหมครับ
ชอบมาก
อ่าชอบมากก็อีกสักหนึ่งช้อนเราอ่าต้องเป็น
ทางนี้สิคุณเออเออทางนี้
พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อ่ะพร้อม
ยังไงดีอ่ะ
ดูดเลย หอยใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากใหญ่มากให้เซตครับ
อะไรครับให้ให้ เสียอะไรกูกินเสร็จตั้งนานแล้ว <laughs> ทำให้ช่างกล้องได้หนึ่งหนึ่งตัวเราจะให้ชิมแล้วจะให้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 ช่วยเราตัดสินใจเพราะว่าว่าเดี๋ยวโกหกหรือเปล่าเนี่ยอ่ะมา มา นี่นะครับใหญ่ไหมฮะอ่ะมาเป็นยังไงฮะได้ไหมฮะได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ได้อยู่แปลว่าได้อยู่แปลว่าไม่ได้
ถ้าถ้าได้พยักพยักกล้องออกมาได้อ่ะได้อุ้ย
เอ อ อุ๊ย มาแล้วคุณนัท
คุณสั่งอะไรมาให้ผมกินเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆวันเนี้ย
อุ้ยเซอร์ไพรส์จริงหรือเปล่าคุณมันใหญ่มากเลยเรากินกันหมดไหมครับอันนี้คือเป็นปลาส้มปลาส้มแซลมอนซาซิมินะครับอันนี้ก็คือสิบแปด
อันนี้เป็น อ่าสิบแปดชิ้น
ชิ้นความพิเศษของมันก็คือในราคา
อืม ครบป่าวะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะถึงจะสั่งได้ refill แบบไม่อั้นแซลมอนเนี่ยจะสดหรือไม่สดเนี่ยเราต้องดูจากว่ายังไง
ยังไงอ้าว
นั่นน่ะดิดูยังไงอะหนึ่งคือเนื้อต้องไม่ยุ่ยคือกินเข้าไปแล้วเนื้อต้องแน่นเนื้อต้องแบบว่ามีความแบบว่าเฮ้ยมันละลายในปาก
หนึ่ง อันเนื้อ เขาเรียกว่าต้องสู้ฟันหน่อยโอเค
อ่ะเด้งเด้งเด้งสู้สู้ลิ้นอ่ะ
โอเค
นี่นะครับ
อืม
หนึ่งสอง
อืม
เดี๋ยวปากเต็มคำ
อืม
เดี๋ยวขอขอขอชิมแบบว่าไม่ไม่มีไม่มีน้ำจิ้มหน่อยได้ไหม
อ่ะลอง
จะได้ดูว่าสดจริงหรือเปล่าไม่คาวจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่าอันนี้
เออ
ดูเป็นไงครับ
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มากหนึ่งสองสามนี่เราผัดกันป้อนดีกว่า
อ้าว โอโอเคโอเค
อ่ะแบบโรแมนติกโรแมนติก
ยังไง
ยังไงวะ
<laughs> ผัดกันป้อนยังไงวะ
อ่ะหนึ่งสองสาม สดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ต่อไปนี่คือจะบอกว่าคุณชอบกินอ่าแซลมอนกับซีฟู้ดใช่ไหมนัทก็เลยสั่งเมนูอีกเมนูหนึ่งมาอันนี้ก็คือแซ่บแบบแบบเป็นความแบบแซ่บแซ่บนัวนัวก็คือเป็นแซลมอนลาบลาบแซลมอนนั่นเองนี่ดูดิดู
อ่า เออ เราจะไม่ค่อยเห็นเมนูนี้นะ
เราจะไม่ค่อยเห็นเลยแต่คุณอันชิมก่อนเดี๋ยวจะป้อนเอง
เออ ป้อนอีกแล้วป้อนอีกแล้วป้อนอีกแล้ว
หนึ่งสอง เป็นยังไงพูด
มันได้ความแบบ mix กันอะ
มันมีมันมีข้าวคั่วด้วยนะ
เออมันมีข้าวคั่ว
มีข้าวคั่วมีหัวหอมมีแบบอร่อย
อืมมันนัว
เข้ากันเข้ากัน
จริง
แซลมอนไปแล้วเราขอชิมแบบทูน่าหน่อยได้ไหม
ได้
ทูน่าจัดมาให้แบบสองคำ
แล้วก็มีอันนี้ข้างบนเป็นวาซาบิสดใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ
เออ ไม่มั่นใจแล้วแหละ
อ่ะ อือหือเป็นยังไงตกลงข้างบนใช่วาซาบิไหม
อืม
ใช่
อืม
ดูนะฉ่ำนะฉ่ำนะ
ฉ่ำมาก
หนึ่งสองสาม
เป็นไง ตบมือทำไม
ได้มากดีมากเยี่ยมมากอีกจานหนึ่งพิเศษไม่แพ้กันนั่นซูชิเนื้อวากิวใหญ่เท่าฝ่ามือ
เลิศ โอ้ย อ๋อเหรอน่า
เอาเลยไหมฮะมันจะแบบว่ายังไงอะเขายังไงอะหนึ่งสอง ไม่ได้ฉันทำไม่ได้
หยด เธอทำได้นะ
ฉันทำไม่ได้
เธอทำได้ไม่เป็นไรให้โอกาสเธอหน่อยอ่ะอีกรอบนะ
ฉันทำไม่ได้
เธอทำได้นะเธอทำได้
ไม่ได้ ทานแล้วนะฮะหนึ่งสองสาม ฉันทำไม่ได้อะ
โอ้ย เธอทำไม่ได้
ให้กูกินก่อนหนึ่งสองสาม
กัดเข้าไป เออ
อือหือ
ถ้าเกิดเดทแรกแล้วคุณมาเจอคนเขมือบอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไงฮะ
คือถ้าสั่งมากินแบบทันทีแล้วรอแล้วฟินเลยจะฟินมากๆหนึ่งสองเฮ้ยแค่เริ่มก็พังแล้วหนึ่งสองสาม
อืม
อือหืออือหือจุกจุกเห็นไหมเป็นไหมได้ไหมยังไงดีไหมอร่อยไหมดีอ่ะเป็นเริ่มเป็นภาษาใบ้แล้วนะครับเข้าใจยังว่ามันใหญ่มากไม่เหนียวนะไม่เหนียวเลย
คือบอกว่าถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยสั่งอันนี้ก่อนเลยก็ได้นะอืมใช่เพราะว่าอร่อยมาก
ใช่ไหม คือข้าวไม่ได้เยอะมากข้าวกำลังดีแต่ว่าเนื้อเนี่ยเยอะมากถัดมาอันนี้คือหัวปลาแซลมอนคนที่ชอบกินหัวปลาเนี่ยจะจะต้องฟินมากๆแน่นอนมีจำนวนจำกัดนะมีจำนวนจำกัดต่อวันเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะให้ลองกิน
หนึ่ง อืม ต่อวัน ได้คุณหัวหัวปลาแต่แบบเนื้อก็ยังแน่นอยู่เลยนะ
เนื้อแน่นเนื้อแน่นอันหนึ่งสองสาม เป็นไง
อืมดีมันได้อีกรสชาติหนึ่งเลย
นี่เนื้อยุ่ยยุ่ยเลยเนื้อยุ่ยยุ่ยเลยยุ่ยกินง่าย อืมเรียมากวีอันใครชอบแทะหัวปลาแซลมอนนะคุณดูแล้วคือเนื้อเยอะมากเดี๋ยวขอเนื้อขอเนื้อขอเนื้ออีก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 ชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งทานแล้วนะ
อีกคำนะ อืมที่ยังขาดไม่ได้ก็คือซูชิเหล่าบรรดาซูชิที่เขามีมา
อืม พวกเอ่อข้าวปั้นตางๆนะฮะเอ่ออิ่มแต่หัวปลาแล้วอะ
แซลม่อนด้วยนะครับ
<laughs> ไม่คือจะบอกว่าคือเมนูเขาเยอะมากๆจริงๆเยอะมากจนแบบว่าต้องเตรียมกระเพาะมาให้ให้เยอะกว่านี้อุ้ยอันอะไรติดจมูกอะอัน
<laughs> ใช่แล้วก็จุกมาก ใช่ฮะไปแบบ มีเหรอ
โรแมนติกไหมสวีทไหม นั่นไม่อะไรติดจมูกฉันอะ
อ๋อซิลิโคน <laughs> อย่าเล่นกันเอง
อันซิลิโคนเหรอได้สิ อ่ะอยากกินกุ้งจังเลยในรายการไม่มีคนแกะกุ้งให้ในชีวิตจริงจะมีคนแกะกุ้งให้เปล่านะ
อยากกิน ก็ไม่ต้องแกะแกะแกะ
เหมือนมีกุ้งอยู่หกตัวนะครับในต้มยำเขาก็กินกุ้งหมดเลยกินกุ้งหมดเลย
โอเคได้ได้นะจะกินไหนกินหัวหรือกินตัว
อยากกินหาง
<laughs> ได้ ก็คือที่นี่
<laughs> อันนี้คืออันนี้คือกุ้งอะไรครับคุณอั้น
กุ้งอะไรฮะทีมงาน <laughs> อันนี้กุ้งอะไรฮะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
<laughs> อันนี้คือกุ้งอะไรจ๊ะ <laughs> กุ้งค็อกเทลจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆดูท่าทางตั้งใจแกะมากๆเลยนะครับอันหนึ่งสอง
เรียกได้ว่า
เรียกได้ว่ามาทั้งเปลือกแกะโชว์
ยังไง
เมื่อกี้ติดใจแล้วตัวใหญ่เลยนะตัวไม่ได้แบบว่าเล็กๆ
เอออ่านัดกินแทนนั้นหน่อย
หนึ่งสอง แซ่บมาก
แซ่บมากอ่ะต่อด้วย
ไม่ต้องรีบบุฟเฟ่มีเวลาให้ตั้งหนึ่งร้อยนาที
โอ้โห
ก็คือกินจนถึงอีกหนึ่งอีกวันของพรุ่งนี้กินแล้วอิ่มอิ่มแล้วกินกินแล้วอิ่มอิ่มแล้วกินต่อยังได้นี่ยังมีอันนี้อีกนะคุณใครอยากจะจัดหนักอันนี้เป็นข้าวหน้าข้าวหน้าถ้าอยากกินอาหารอร่อยอร่อยดีๆแบบมีทั้งเนื้อมีทั้งซาซิมิมีทั้งปลาดิบแบบนี้ต้องมาที่
อ่ะ แล้วก็ซูชิ
ต้องมาที่นี่เท่านั้น shinkanzen sushi นะครับสาขา Victory Hub นะฮะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเอง
ใช่บีทีเอส ติดถึงเลยนะฮะขึ้นมาชั้นสามนะฮะอร่อยมากๆวันนี้แบบว่าสี่เก้าเก้าในราคาแบบว่าสบายกระเป๋าแต่อิ่ม
ใช่ลงมา ใช่ เออจริงๆวันนี้ต้องขอบคุณนัดมากเลยที่พาอันมาเลี้ยงวันนี้เป็นเดทโอเค
เป็นเดทเป็นเดทเป็นเดทอ่ะโอเคถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ให้นัทด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง
ครับผม แจ้งเตือนด้วยนะ
โอเควันนี้เราลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีครัับ
บ